เฮ้ย dagger อ่าเราสนับเฉย เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเอเดลูซิเฟอร์นะครับก็ตอนนี้เราอยู่กันใน DieZ อีกแล้วนะครับผมเป็นวันที่สองนะครับคือตอนแรกผมก็คิดดูว่าจะทำอะไรดีแล้วผมเหลือกาชาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบลูกจริงๆผมว่าผมจะไปเปิดใน stream นะแต่ผมอดใจไม่ไหวแล้ว <laughs> โอเคครับทุกคนมา มันจะได้ไม่เสียเวลามาผมผมไม่ไหวแล้วผมเซียนมากเลยผมเซียนมาก หนึ่งร้อยห้าสิบลูกผมว่ามาทำคลิปเปิดน่าจะดีกว่าถ้าไป stream เผื่อมันไม่ได้ของดีเดี๋ยวแม่งหัวร้อนอีก มาทุกคนมา พร้อมนะ มันต้องได้มีดบ้างแหละ dagger อะ โอ้โหเฮีย machete โอ้ เฮ้ย dagger อ้าวได้แสดงเฉยแฉลงเฉย เฮ้ยได้อยู่นะ โอ้โหไม่ไปไม่ไปนะ โอ้โห อ่าเราสนับเฉย อ่าหมดละ ได้อาวุธมาได้โครบาร์กับสนับมาอันหนึ่ง ที่เหลือก็เป็น แปน
พี่ชาย ใช่ครับ
ครับผมว่าไงครับ
พอดีเพิ่งเข้ามานี่มันต้องทำอะไรบ้างอะ
อ๋อต้อง ต้องไปฟาร์มครับ
ฟาร์มฟาร์มตรงไหนอะ
ฟาร์มในเมืองครับผม
อะแล้วไปในเมืองยังไง
เนี่ยเห็นใน map มันจะมีรูปเครื่องบินอยู่ครับ เห็นบ้านรูปรูปเครื่องบินนะครับวิ่งวิ่งไปตรงเครื่องบิน จัดคงจัดของเรียบร้อยแล้วค่อยไปนะครับ
แต่ของยังไงก่อนงงไม่เข้าใจ
ฮะก็เตรียมเตรียมเตรียมของเตรียมผ้าพันแผลเตรียมอะไรไปไงครับถ้าไปไปตัวเปล่าเดี๋ยว เดี๋ยวมันก็ไม่ไหว
อ๋อ
<laughs>
โอเคครับ
จะดูคนละดูเมียเมียเมียคุม <laughs> เมียคุม <laughs> อะไรเธอ อะไร อะไรเขามาทักเองผมไม่ได้ทักเขามาทักผมเอง ผมไม่รู้ เขามาเอง
อะไรนะครับ
ฮะว่าไงครับ
อ๋อเปล่านึกว่าคุยกับผมนาย
มาทุกคน ฟาร์มสักรอบนึงดีกว่าผมว่า เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไป โหแล้วฝนตกบรรยากาศโคตรได้จังหวะนี้ เวลานี้แหละบรรยากาศได้สุดแล้วโหผมบอกเลยบรรยากาศโคตรได้ โอ้โหแล้วพอขึ้นเครื่องแม่งแบบฝนหยุดตก พอผมขึ้นเครื่องฝนแม่งหยุดตกเฉยเลยแม่งโอ้ เสีย feel หมดเสียบรรยากาศหมดเลย ผมจะลงที่ฟาร์มทะเลทรายนะครับผม เพราะว่าฟาร์มทะเลทรายผมรู้สึกว่ามันฟาร์มง่ายสุดแล้วไป ถึงแล้วมา อืม อ่าสองตัวเลยสองตัวเลยสองตัวเลย จัดการมันดักกี้ สองตัว เร็ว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 กูจะโดนมันต่อยแล้วกูจะโดนมันต่อยแล้ว สวย โอ้โหดักกี้ดักกี้จัดการมันตัวมันตัวมันตัวมันอุ้ยอุ้ยไอผีเด็กเขี้ย นี่ไง ดักกี้โดดกัดมันดักกี้ โอ้ดักกี้มันมันไปเลงเด็ก เรียบร้อยกูปิวกูปิวโอ้โหติดเชื้อติดเชื้ออู้ ติดเชื้อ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  จีด โอ้มีคนได้มาเชเต้แม่งผมเปิดไม่เห็นได้เลยวะ แม่งมาแล้วแม่งมาแล้วแม่งมาแล้ว เดี๋ยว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  ผมต้องเก็บศพก่อนนะไม่งั้นไม่งั้นลักกี้มันมันเออสวยสวยสวย อ้าวเสียงอะไรวะ ยังไงอู้ได้เป็น เอ สองอันสวย มีรถไป ร้อยอู้รถติดโควิด เฮ้ย ไทก้าป่าวะน่ะ เฮ้ย ไทก้า
อ่ะ
โอ้ทำไมมันลงบนหัวปลาอย่างงี้
เฮ้ยบอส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 มาบอสมาช่วยด้วยช่วยด้วยของตัวพี่
โอ้ <laughs> โอ้โห ไทก้าลาบอสอีกแล้วทุกคนไทก้าลาบอสอีกแล้วเอาอีกแล้วเหรอ
ช่วยด้วย
พอโดนกัดมัน โอ้โหกัดไม่โดนอีก กัดไหมกัดไหมเรียบร้อย ได้เลยโอ้โหวันแผลห้า ลักกี้ ลักกี้เร็ว เอ้ย เรียบร้อย เนี่ยทุกคนมีหมามันจะสบายมากเลยครับ กัดมันสวย มีบอสอยู่ข้างหลังตัวหนึ่งครับ บูสองตัวเลยเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของผม ไอ้ไอ้นี่ของผมอ๋อนั่นของไทก้า ลักกี้เร็วลักกี้เร็วลักกี้เร็วมันจะต่อยพ่อแล้วเร็ว กัดมันไป เรียบร้อย เดี๋ยวไปช่วยไทก้าก่อน อุ้ยได้แปนเอได้แปนเอสวยลักกี้ลักกี้อีกตัวอีกตัวเดี๋ยวไปช่วยไทก้า ไทก้าไทก้าไหวเป้าไทก้าไหวเป้า
ไม่ไหวไม่ไหว
ไทก้า ไทก้าไม่มีเลือดเหรอ ลักกี้กัดมันลักกี้ โอ้ลักกี้กัดก็โอ้โหสวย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 เฮ้ยมีหมาวิ่งตามทันว่ะ หมาแม่งวิ่งตามทันเฉย
Two hours later.
ใครที่มีอาวุธพอที่จะสู้บอสได้แล้วผมแนะนำฟาร์มที่นี่นะ ที่นี่มันฟาร์มง่ายสุดแล้วถ้าฟาร์มในเมืองอ่ะโดนบอสตบทีเดียวแม่งปลิวตายห่าเลยครับแต่ที่เนี่ยมันโล่ง โดนตบไปถ้าถ้าเราไม่กระแทกกระแทกกับอะไรสักอย่างแรงๆมันก็ไม่ตาย แต่ถ้าเป็นในเมืองอ่ะตึกมันเยอะครับมันตบตบอัดตึกกับผมตายตลอดเลยผมเลยไม่ไปเมืองไม่ค่อยได้ไปเมืองอ่ะ เพราะไปเมืองไปสู้กับบอสแบบอาวุธอะไรก็แพ้ผมบอกเลยแม่ง อ่าเราเจอบอสแล้วโหหาตั้งนาน เมื่อกี้วิ่งไปรีบอสมา อาการเดี๋ยวผมไป เรียกตัวหนึ่งก่อน ฮัลโหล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 บอสบอสเห็นปะเห็นปะถ้าผมเปิดตะโกนแล้วผมพูดอะมันได้ยิน กัดสวย นี่ไงอู้ได้แปน A ด้วย ผมได้แต่แปน A แปน B ว่ะรอบนี้มาคุ้มอ่ะผมบอกเลยรอบนี้มาคุ้มลักกี้กัดมัน กัดมันเร็ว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 สวย เอ้ย โหได้แปน A มาอีกสอง โหได้แปน A เยอะจัดอะรอบเนี้ยรอบนี้สงสัยต้องวิ่งกลับว่ะเพราะถ้าแปน A ตกเดี๋ยวชิบหาย แปน A มีโอ้โหเจ็ดใบ แปน B มีสองใบโอ้โห ผมจะทำมาเชเต้ได้แล้วน่ะ อ่าเราเจอเออเราเจออีกสองตัวครับและสามตัวครับเที่ยวผมเปล่าวะฮัลโหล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  ของผมของผมของผมอ่าแล้วสี่ตัวเฮ้ยเกิดสี่ตัวเลยเหรอ เชี่ย เฮ้ยตรงนี้สมรภูมิรบบอกเลยว่าสมรภูมิรบบอกเลยสมรภูมิรบอย่าเตะ ลักกี้กัดมัน ทีละตัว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 ลักกี้กัดมันก่อนกัดมันก่อน โอเค พอกัดแล้วเราต้องรีบเก็บ เยอะ เรียบร้อยกูว่าแล้ว ไอ้มาเวนไปเล็งตัวอะไรก็ไม่รู้เรียบร้อยมันมาเตะมันมากูปิวอีกรอบนึงกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว กัดมันสวย โอ้โหแล้วโดนเตะอีกทีนึง เราต้องเก็บนะครับไม่เก็บหมาอู้ ไม่เก็บหมามันจะไม่ไปกัดตัวอื่นมันก็จะยืนยืนเฝ้าศพอย่างนั้นอะ เร็วๆกัดบอสให้หน่อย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  โอ้ย เออสวย โหปิวแน่ผมปิวแน่ผมปิวแน่เออสวยกัดบอสแล้วมันกัดบอสแล้วกัดบอสแล้ว เก็บได้ไร เออเหล็กหายากสวย ผมปิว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 เอ้ยยังยังยัง เก็บเก็บเก็บ อือหืออีกตัวอีกตัวดักกี้เร็วดักกี้เร็วดักกี้เร็วมันมีเยอะมันมีเยอะกัดอีกกัดอีก สวยเก็บ อือหือกูโดนซอมบี้กัดกูโดนลุมล้อมผมโดนลุมล้อมและกัดบอสไปทีนึงและผมเก็บบอสและเหลืออีกตัวเดียวครับเหลือตัวเดียว ผมเองผมเองเฮ้ยตะกี้เห็นบอสมีสี่ตัวไม่ใช่เหรอทำไมมีแค่สองตัวเองวะ เรียบร้อย
Two hours later.
สุดยอดเลยนะครับ
เฮ้ย ติดเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่แปนบี
อ๋อ ตีเป็น
มาครับทุกคนผมจะตี machete อีกอันหนึ่งนะครับผม machete ใช้อะไรมั่งใช้แปนผมมีแปน machete อยู่แล้วก็แปน เอ ห้า แปน บี ห้า เหล็กยี่สิบหินสามห้าแร่ยี่สิบ เหล็กยี่สิบหินสามห้าแร่ยี่สิบมา ผมจัดของแป๊บหนึ่ง พร้อม บอกเลยว่าพร้อม ถ้าไม่ติดถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมจะได้
ผ้าพันคอลายแบบ
ผมจะได้เอาเหรียญโชคร้ายไปเก็บเก็บไว้ครับไอปากฉลามนะครับปากฉลามดีอยู่เอาไว้ไปอีโมด มา ตีแล้วนะโอกาสติดสามสิบ
สุดยอดเลยนะครับ
สุดยอดเลยนะครับ
เฮ้ยติดเฮียติด
เฮ้ย ติดเฉย
เฮ้ยทุกคนไอ้เหี้ยมาเจสองอัน
ดวงเขาทำด้วยอะไรวะน่าตีอย่างละทีเองอะ
ย
เฮ้ยเลี้ยว
เอามาเล
ดวงจะดีไปไหนก่อนเถอะ
ย
ทีพีสองอันเธอเลขอะไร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 
มาเลย เลขยี่สิบหก
เฮ้ยโอ้โหดวงก็ดีอ่ะเรื่องดวงดีเกิน
ดวงดีเกิน
Two hours later.
ใครที่อยากมาลองเล่นก็มาลองกันได้นะครับผมเปิดประสบการณ์ใหม่ๆของระบบ FiveM นะครับมันแบบมันแบบแปลกแหวกแนวมากครับผมสคริปต์เนี่ย ยังไงก็มาลองดูกันได้ครับประเทศนี้สนุกมาก โอเคครับทุกคนใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมยังไงวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันวันที่สามนะครับผม